กระจกเงาเรามีไว้ส่องหน้า ต้องรู้ว่าดีเด่นเป็นไฉน ครูอยากรู้ตัวครูเป็นอย่างไร เชิญดูเด็กที่ได้สั่งสอนมา ค่ะ บทความนี้นะคะ ก็คือแบบกระจกเงาในที่นี้ค่ะ ก็คือแบบเหมือนเวลาที่เราไปส่องกระจกเนี้ยค่ะ มันก็จะสะท้อนภาพของเรากลับมา ว่าเราเป็นคนยังไง ขาวหรือเปล่า ดำไหม ผอมหรืออ้วน ประมาณนี้ค่ะ มันก็จะเหมือนครูกับนักเรียนที่เปรียบครูนี่เป็นกระจก เปรียบนักเรียนนะคะ เป็นภาพที่สะท้อนมาค่ะ เหมือนถ้าสมมติแบบครูประพฤติตัวไม่ดี นักเรียนนะคะ ก็จะจำความไม่ดีของครูเนี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปทำมันก็จะสะท้อนภาพที่ไม่ดีกับคุณมา ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้าสมมติว่าครูไปสอนนักเรียนในสิ่งที่ผิดนะคะ บางทีอาจจะแค่พูดเล่นหรืออะไรก็ตาม นักเรียนเขาเป็นอะไรที่จำอะค่ะ แต่ไม่จำหนังสือนะคะ จะจำแต่เรื่องพวกนี้เลย จำแล้วก็เอาเอาเอาไปปฏิบัติ ทำให้มันมันไม่ดีค่ะ เอาไปปฏิบัติมันก็ส่งผลที่ไม่ดี บางทีก็อาจจะส่งผลเสียถึงอนาคตของตัวนักเรียนเลยก็ได้ค่ะ อาจจะ ไปแบบติดยาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในเรื่องพวกนี้มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องที่ครูหรือพ่อแม่ไม่สนใจเขาด้วยค่ะ แล้วเขาก็จะแบบเสียอนาคตไปเลยนะคะ แล้วส่วนมากนะคะคนเขาก็จะยังถามอีกว่านิสัยแบบเนี้ยใครเป็นคนสอนมา ครูเหรอ แล้วเรื่องแบบเนี้ยค่ะ มันจะเสื่อมเสียแล้วมันก็จะส่งผลให้ส่งผลถึงเกียรติภูมิของคนที่เรียกว่าครูค่ะ ฉะนั้นนะคะ เนี่ยค่ะเป็นเป็นเหมือนปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในเอ่อ อยู่ใน เออเขาเรียกว่าอะไรล่ะ วิชาชีพครูในตอนนี้เลยค่ะ นี่คือผลเสียค่ะ นี่ค่ะ